เราจะมีพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นตัวอย่าง ศีลห้าข้อแม้จะยาก แต่ถ้าเทียบกับที่พุทธเจ้าทรงบำเพ็ญบารมี สี่อสงไขยแสนมหากัปนับไม่ถ้วนเนี่ย มากี่ร้อยกี่พันชาติเนี่ย กว่าจะมาเป็นพุทธเจ้าเนี่ย ยากเย็นมากกว่านั้น มากเลย
Но вы думаете, очень примитивные, как называется, обеты. На самом деле дает очень хорошие результаты. Да. Будда накопил хорошую карму через это соблюдение пять обеты. Поэтому он, в конце концов, это результаты его хорошей кармы дает ему просветление. Его просветление, которое полезно для всех существ.
อริยสัจสี่ที่พระเจ้าตรัสรู้ จะเกิดขึ้นในจิตใจเราได้ เราจะรู้จะเห็นอริยสัจสี่ได้ ก็ด้วยการที่มีสติและก็มีศีลเป็นพื้นฐาน